เอาไปอีกที อืม โอ้พื้นที่ต่างระดับ ไม่โดนเลยครับ โอ้โห เฉียวหัวไปเฉียวหัวมา สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Samurai Warriors 4 DX Part ที่ ห้า นะครับ ในเรื่องของโอดะ
信長は浅井長政の鋭い追撃をかわした。だが長政は執拗に天下を狙わんとした。六条合戦で敗れた三好家の残党、雑賀衆、甲斐の武田信玄らと同盟し、信長包囲網を敷く。信長は再び追い詰められた。だが彼は縁でいた。まるで長政の反乱をめでるがごとく。そして信長の非情な犯行が始まった。それは味方すら目を背けたくなる苛烈なものだった。
โดนล้อมในทุกทิศทางเลยหรือ ทรยศกันนะอาไซ ไซก้า
織田の将、
เองเห็นหญิงเป็นไม่ได้ ตำนานโอดะ
野田福島の戦い。
การต่อสู้ที่โนดะฟูจิชิมะ อืม เลือกตัวละคร เล่นโทชิเอะ ไมดะโทชิเอะ และชิบะตะคัตสึเอะ
介添えは引き受けた。
โนบุนากะถูกล้อมโมริรันมารุเหรอ
敵将浅井長政の主導にて、
ศัตรูของเราอาไซนากามะสะ
京の西野田福島で
ได้ปลุกระดมโคโชโชและคนอื่นให้ลุกขึ้นมาต่อต้านทางตะวันตกของเกียวโตในโดดะฟูกิชิมะ
小少将ら旧勢力の残党が蜂起いたしました。紀州の鉄砲用兵集団
ดูเหมือนว่ากลุ่มกอง
雑賀衆率いる雑賀孫一も
รับจ้างไซก้านำมาโดยไซก้ามาโกอิจิ
この蜂起に加わっている模様。
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
油断はできません。
เราควรต้องระวัง
また東方では
ทางทิศตะวันออกพยัคฆ์แห่งไคทาเคดาชินเกน
甲斐の武田信玄も動き出しており、完全な織田包囲網が形成されつつあります。
ก็เริ่มเคลื่อนไหวเช่นกัน พวกเขากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาล้อมเรา
長政殿が我らに適したのは
ข้าแน่ใจว่าท่านนากามาสะ
きっと何かの気の迷い。
ทรยศเราเพียงเพราะเข้าใจผิด
この光秀にお任せください。
ให้ข้าพาตัวเขากลับมาเถอะ
きっと長政殿を説得。
ならぬ。
ไม่ เจ้าไปไม่ได้
気の迷いなどと
นี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิด
長政の意志を汚すな。
อย่าทำให้การเตรียมใจเขาต้องสั่นคลอน
背いた以上、
เมื่อหันหลังให้ข้า
長政は背けきらねばならぬ。
นากามาสะยอมรับการทรยศของเขา
天下布武。
ข้าขอประกาศจะปกครองประเทศนี้
信長は天下に武を敷くと宣じた。
ด้วยกำลังและโทสะ
背く者には徹底制圧あるのみ。
ผู้ใดคิดต่อต้านข้า ข้าจะบดขยี้ใต้แทบเท้า
命令は一つだ。
ข้ามีคำสั่งเดียว
すべて
กำจัด
絶やせ。
ให้สิ้นซาก
長政殿、
ท่านนากามะสะ
もはや戻れぬ道なのでしょうか。
ไม่มีทางกลับมาอีกแล้วเหรอ
孫一、
มาโกอิจิ
まさかこんな日が来るとはな。
เขาบอกว่าวันนี้จะไม่เกิดขึ้น
お市様、
ท่านหญิงโออิจิ
おいたわしよ。
ขออย่าให้ถึงขั้นนี้เลย <laughs> ยืนอมทุกข์ เออ อืม skill item อันนี้ไม่เอา เอาเป็นพลังโจมตีดีไหม มันดาวเดียวเองอะ เอาโล่ไปก็ได้ โอเค ไม่มีอะไรละไป อืม ชมด่านกันก่อน แม่น้ำสวยดี ภาพสวยจัด มาเว้ย อีอีอีฮ่า บัฟมาเออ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  เย้ เอา โอเค เออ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  เออ นี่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  อืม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  บัฟเออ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  ฮ่า เออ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  ฮ่าอืมอืมอืม ย่า เอาเอาเอา เออ เออเฮ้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  ย่า เข้ามาอาวุธเต็มไม้เต็มมือไปหมด แจกจ่ายครับแจกจ่าย อืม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  อืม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  เย่ เอาเอาเอาโอ้ย เอาเหรอฮึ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  ฮึฮึเอาเออเออ ตีเป็นระเบิดด้วย เออเออ ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอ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 ่า อ่า เตรียมตัวเออเออ เออ เออ เออเออ เออเออ เออเออเออ เออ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  อายา เออมีใครจะสู้อีกไหมฮะ มิเกลา เออมัน เออ เออเออ โอเค ควบไปเลย มาแล้ว ชืบชืบชืบโอ้ย เอา เอา เออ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  เออ เออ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  เออมา ใช้เลยละกัน อืมอืมอืมเยี่ย บัฟอืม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  อืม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 เออ เตรียมตัวอาจารย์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  มาเหลือตัวหนึ่ง เอออืมอืมอืม จะไปไหนก็ไปไป เออ เออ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  เดี๋ยวเคลียร์เองตรงเนี้ย เราไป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  อืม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 โอ้ย บัฟอืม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  ฮ่า อืม อืมอืมอืม อืม
将軍義昭様も
อืม อืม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  ฮ่า
こっちにつくように説得しちゃって。
อืมอืม คือ เอาไป เอ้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  โชเดะอืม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 เออ อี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 เฮ้ย ฮึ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  ฮึ อย่า เออ มาอ่ะโทชิเยะ นู่น เออเหลืออีกตัวหนึ่งปะเคลียร์ให้หน่อย โอ้ย อืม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 เออ อืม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  อืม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 เอาไป เออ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  เออ อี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  เยี่ย หมดเกลี้ยงอ่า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  เออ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  เอา อยู่ไกลจัง มาโทชิเยะจัดการเถอะ ไซก้า ไม่ใช่โทชิเยะ ชิบะตะ เออ อยากจะสู้หรือ เตรียมตัว มับอืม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  ยาย อืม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  โดน ไม่ตาย เอาไปอีกทีอืมโอ้พื้นที่ต่างระดับ ไม่โดนเลยครับโอ้โหเฉียวหัวไปเฉียวหัวมา <laughs> เออ เอาโอ้ย อืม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  เอา อีอีอี เอา อืม กัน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  กัน เนี่ย อืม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  อืมอืม โอเค ชูธงอยู่นั่นโอ้ย บ้าเอ้ย อืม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  อืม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  อืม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  ไหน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  เออ มันเหลือ อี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  เฮ้ย ใครอีกอุ้ย เอาอีกแล้วเหรอทำไมชอบเล่นไฟเว้ย โอเค อยากอยู่ให้มันอยู่ไปเผามันเลย <laughs> เออ เออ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  มีชาวบ้านอยู่ด้วย
まだ城内に民がいるの。
โทษทีนะ อยู่ในช่วงสงครามแบบนี้ เออช้ำใจซะเถอะเออ ทำไมไม่หนีออกไปวะ เขามีสงครามกันอยู่นะ
いろいろ咲いて
อืมอืมอืม
ね。
อ่า
私の髪も焼けちゃったじゃない。
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเพียบ เอา ฟาด เพียง หมดอืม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 เออย่าเฮ้อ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  เออกำลังจัดการอยู่นี่ไง ไปไหน ไปไหนเฮ้ย โอ้โหไม่สนโลกเลย ฮึฮึฮึ เออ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  เย้ เอาไปกิน อืม อืม ย่า ฮึฮึฮึ ฮึฮึฮึ ฮึ โอ้ย เออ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  อีอีอีเอาเอา ลุยมามา โอเคเอาไปต้องเคลียร์ตัวชูธงก่อน โอ้ย ใจเย็น ฮึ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  อืม เอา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  เอาละเด้อ ฮ่า โอเค เข้ามาอืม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  เอา เออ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  ติดนี่ เตรียมตัว เอาไป ไม่ตาย อืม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  กันเหรอ ฮึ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  เฮ้ย ไปไหนวะ เออ อยากสู้หรือ อืม อืมเอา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 โอ้ย เออเออเออโอ้ เออ เออโหชุโช อืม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 โอ้ย เอาเอาเอาเหรอ เออ เอาไปเอาไป เอาไป ไปไหนแล้ว โอ้ยไอ้ซูโม่ โอ้ย เดี๋ยว
浅井の大軍に背後を突かれ、信長絶体絶命。
อืม เออ
心優しき男の壊滅退治、ここに完結か。
เออเออ เออ เออ เฮ้ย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 
そなたたち
เออเออ
石島速やかに城内に入り、織田軍を駆逐してくれ。
โอเค อ่ะ ไป เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างล่างให้
鮮やかなお手並み、感服しました。
หืม งั้นเราต้องไปข้างบนแล้วล่ะ โอเคมันลงมานี่ละเดี๋ยวจัดการคน คุมทัพก่อนอืม
突出は危険です。
อืมอืม
お控えください。
อืมอืม อ่า เออเออ เออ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  เอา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 อืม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 จัดไป อืมอืม เออ ฮ่า ทุบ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  ตายเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อ้าวทำไมโทชิเอะมึงมาทางนี้วะ แบ่งกันให้ดีๆดิเออเอาเอาใครจะสู้ใครเอา อืม ชูธงหรือ เออ อย่าเออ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  เออ เราไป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  เออ อะไรเออ อืม เอา เอา มา พร้อมลุย ฮึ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  เออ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  โอทานิโยชิสกุ เรียบร้อยอืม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  เออ หืมหืมหืม หืม หืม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 มา เออเออ ทำไม่ตายใช้ได้บ่อยมากเกมนี้ อืมอืม ตัวทองด้วยกดย้ำๆรัวๆไปเลยหนึ่งพันแล้วเว้ย โอเค ขับม้าไปนะ อืมอืมอืม ยายเออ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  เออเออเออฮ่า ฮะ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  โอโดทาคาโทลา หมดอืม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  จะไปไหนหรือ ฮะ ฮะฮะทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ หัวทองมา จัดไป มันไม่ลดแป๊บหนึ่ง เออเออเออ มาแล้วไอ้เจ อยู่ไหนนี่ ไปไปเคลียร์กับภรรยานาย อืม แล้วเราไปไหนเดีย ไปลุยบอส อืมเอาตามนั้น อืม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  เอออุ้ย มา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  เออ อ่าท่านโออิจิอืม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 ท่านเลือกผิดฝั่งแล้ว จัดให้เออ เออ เอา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  อืม อืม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 อ่า เอาไปกินเออ เออ หมดยังไม่ตาย ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอเอามาอยู่ข้างหลังอีกที เออเออเออเอา เอา โอ้โหเยอะจริงๆไม่รู้จะไปไหนต่อดีเว้ย มา อืมอืมโอ้ยเอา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  เออเออเออโอ้ยเออเออเออ เออ โอเค เอาเว้ย อืมอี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  อีอีอี เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเก็บเลเวลเก็บเวล เก็บเวล อะไร อืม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  อืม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  อืมหมด ระบาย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  อืม โอเค มาทันไหมตรงนู้น ลบหน่อย เออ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  อ้าว นี่ เอาไปกิน อย่า เรียบร้อย ทำอะไรอยู่นะ เออ โอ้ยอืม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 อ่า เออเออเออ เออ โอเค อืม เย่ เอาเอาเอาอะไรมา โดน เออเออ เย่ ชืบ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 อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม เราไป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  ไหลลงเออ มาตรงนี้สองกลุ่มอืมอืมอืม เออ ลุยละเว้ย ย่าเออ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 อย่า เออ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  เออย่า สวย อืม มาเอาไว้อืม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  เออ เออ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  ขอเล่นด้วย อ้าวตายซะแล้ว มา อืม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 เฮ้อ เฮ้อเฮ้อสุดยอดตายหมดแล้ว มีน้ำด้วย เอาละจัดการบอสแล้วนะโทชิน้ำไม่มาก็ช่างนายแล้วนะ มาใส่ มาโว้ย เฮ้ย เออเออ เออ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 อ่ะ น่า เฮ้ยน้อยนะแก เออมันทำบ้าอะไรอยู่ อืม สุดยอดโคตรมัน ชอบจริงๆเกมแนวเนี้ย เย้ victory อืม โอ้โหไม่เจอเพียบเลย เออเฮ้ยยี่สิบเลยโอ้ไม่ยาวจัง ยี่สิบเอ็ด อืม อ่า เฮ้ยมาเว้ย เอ็กซ์ พี อ่า
笑えんわ。勝っても誰も笑えんのんじゃ。一体何のための戦じゃ。
信長を超えようとした。だが超えられず、悲劇に終わった。
あなたは許されたのに、長政殿はなぜ。
すべて承知で、あの男を支えてきたのだろう。
承知ならば、なぜお市様は泣かねばならぬのです。
すべて承知でも涙はこぼれる。
ดีนะเปลี่ยนชุดโอจิแล้ว ไม่งั้นหางคง โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงให้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่พันหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย